สุกไปอ่ะ
ไม่สุก
มันเหลืองเลย
กำลังดี
ผิว
ถ้าเละไม่ต้องเอาไป
ผิวมันเหลืองเลยครับ
เออผิวเหลือง
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ตกเท่าไหร่นะ
ครับผม
สองโลสาม
เหรอ
อ่าถ้าแกะมันเละไม่เก็บตังค์
ใช่เซียน
ไม่เละเกินไปนะเออเออเอา
โอเคไหม
กำลังกินเนี่ย
<laughs>
เออ
กำลังกิน
เท่าไหร่สองสาม
สองโลสาม
สองเออ สองโลสามเท่าไหร่
สามร้อยสามสิบเหรอไอ้สามร้อยสามร้อยสี่ห้าไม่เหรอ
เออ เอาเอาเอาคิดให้ดีคิดให้ดี
อ๋อสามขีด
ฮะเอาเอายังไงกันได้
สามขีดใช่ไหม สามร้อยสี่สิบห้า
อ่า
นี่ดูเนื้อเนี่ย
สองร้อยสามร้อยยี่สิบ
อ่านี่ ดูเนื้อครับ
ไหนไหนเราเอามือกดดูดิ
อ่าลองมือกดอ่าตามมา
จากเป็นสามโลสอง
เออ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 
ตามมา โอเคไหม
เออโอเคเออ
ให้ให้กดเลย
ให้กดเลยครับ
เออ
<laughs> บอกแล้วครับไม่เละ
ตกลงสามร้อยเท่าไหร่กันได้วะไอ้ได้บอกสามร้อย
สามสี่ห้าป๋าผมยังไม่ได้บอก สามขีดสามขีดมันสี่ห้าอยู่แล้วขีดสิบห้าบาท
เออเออ
สามสี่ห้าเลขสวย
สามร้อยสี่ห้า
ครับ
จ้า แกจะถึงบ้านวันไหน
ใครอ่ะ
น้ากทมที่ซื้อยกลูกกับลูกใหญ่อะหิ้วไปก็หิ้วมาหิ้วมาก็หิ้วไปนั่นน่ะหิ้วกลับมานั่น
เอาเอาเอาไป
นั่นแหละสิ ถึงว่าแกจะถึงบ้านวันไหน
เอาทอนมาห้าบาท
จะเดินกลับมาหาเรา
สามร้อยสี่ห้า
ที่ตัดถามกันหน่อยจะจะเดินกลับมาหาเรา
ทอนห้าบาท
บอกไม่ได้
นี่ ผมเพิ่งขายทองแท่งมานะสี่แสนกว่า
เหรอโอ้โห
โอ้ ยแต่ระวังหล่นใส่กระเป๋าดี
นี่สี่แสนกว่านะ
โอ้ระวังนะครับ
ๆถ้าล่วงไปเลยแย่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังร่วงนะครับเฮีย
เอานี่
มาซื้อพองทองผมเนี่ยนะ
<laughs> ทอง
หมอนทอง
หมอนทองไง
ในกระเป๋าพกมาสี่แสน
โอ้โหนี่พกพกเงินมาสี่แสนเลยนะครับเนี่ย
เออ
ต้องเอากาดไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
โอ้โห
เอากาดไหม
สามร้อยเก้าสิบครับ
นี่เลย ไม่ดีไม่ให้ไปนะครับ
เดี๋ยวสี่ร้อยทอนสิบบาท
โอ้โหลูกใหญ่ว่ะ นะ
จัด
ร้อย
ร้อยห้า
อีกลูกนี้ครับ
ห้าสิบป๋า
สิบค่ะ
เฮีย
เออ
จัดอีกลูกครับเฮียลูกใหญ่ครับวันนี้
นิ่มไหมนิ่มมาบอกว่าเนี่ย
กำลังกิน
เหรอ
จ้า
อยากได้แบบไหน ก็อยากได้แบบไหนเฮียอยากกินแบบไหน
ป่าไม่กินค่ะ
เออเออไม่รู้เออ
อ่าเอาแบบไหน เอาแบบ
เออ
เอาแบบว่าอย่าแข็งมากกำลังกินอ่ากำลังกินน่ะดีที่สุด
กำลังกินเลยเออเออ
เฮ้ยไม่มีเม็ดเลยนะเนี่ย
เม็ดตายไม่มีเม็ดครับ
โอ้โห
โอ้
ทุเรียนอะไรไม่มีเม็ดเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย
นี่นี่นี่อะไรได้รางวัลป่ะ
ได้รางวัล
ไม่ไม่ได้รางวัลเหรอ
ได้รางวัล
อ่า
ได้รางวัลเลยได้รางวัลเลย
นี่ไง
มันมีมันมีรางวัลด้วย
นี่ไงเขากำลังหารางวัลให้อยู่
เออ เออเออ
นี่ไงเฮียด้านหลัง
อย่างนี้นะ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยเฮียบอกอะไร
เออรู้ละ
ร้อยห้าสิบครับ
อ่าอย่างเงี้ย
บอกนี่เออ
เนี่ย
เออรู้ละเออเออ
กำลังกินอย่างเงี้ย
เอากำลังกินเหมือนเขาอ่ะ
สองแปด
อย่างนี้เลยเฮีย
เออเออเออเหมือนนายอ่ะเหมือนนายอ่ะ
ของใคร
ของพี่ผู้หญิง
สุกกว่านี้ก็ไม่อร่อย
เออเออ
กินไปก็ไม่อร่อย
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบครับ
เออ
กินกินเข้าไปเฮีย
เออ
กินไป
ผมเบาหวานนะหมอไม่ให้กินด้วยนะย้อนช่างแม่อายุแปดสิบแล้วตายก็คุ้มแล้ว
แม่ผมเก้าสิบอยู่เลย
ร้อยห้าสิบครับ
แม่ผมเก้าสิบกินทุกวันเลย
เออ
ก็ปลูกปลายป้ายมาก
ผมเป็นเบาหวานด้วยนะ
โอ้มันจะลดได้ครับเฮียนะกินเข้าไปเนี่ย มันจะลดได้นะครับ
ใช่ นึกว่าเป็นอะไรก็คุ้มแล้วแปดสิบแล้ว
พี่จะขึ้นได้ไหม
เออเดี๋ยวต้องปลูก
อ่ะ
เออเอาเอา อย่าอย่าเละไปนะสุกไปไม่เอานะ
จำเอาไว้ได้ไหม
กำลังกินครับกำลังกิน
ถือว่าพระเอกนี่
แก่แล้ว รถสั้น ครับ
เก็บตังค์ยัง
อ่า